เคยสงสัยกันไหมครับว่าตัวเลขเล็ก ๆ แค่ตัวเดียวเนี่ย มันไปมีอิทธิพลอะไรนักหนาถึงขนาดกำหนดชะตาชีวิตของรายการทีวีที่เราดูกันอยู่ได้ ตัวเลขที่ว่านี้ก็คือเรตติ้งไงครับ มันเหมือนเป็นสกุลเงินที่มองไม่เห็นนะ แต่มีอำนาจมหาศาลเลยล่ะ ทั้งชี้เป็นชี้ตาย ทั้งขับเคลื่อนอุตสาหกรรมทีวีที่มีมูลค่าเป็นหมื่นหมื่นล้าน วันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสกันให้รู้เรื่องไปเลยว่าตัวเลขปริศนานี้ มันมาจากไหน แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ คำถามนี้นะครับผมว่าหลายคนต้องเคยคิดในใจแน่ ๆ เวลาเห็นข่าวพาดหัวว่า ละครเรื่องนั้นเรตติ้งถล่มทลาย หรือรายการนี้เรตติ้งไม่ดีเลย เอ๊ะ เขาไปวัดกันยังไงนะแล้วใครเป็นคนตัดสิน เอาละครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย ต้องบอกก่อนว่าเรตติ้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขบอกว่ารายการนี้ฮิตหรือไม่ฮิตนะครับ แต่มันคือสกุลเงินที่เอาไว้ซื้อขายเวลาโฆษณาจริง ๆ เลย สถานีทีวีเนี่ยเขาใช้เรตติ้งนี่แหละครับมากำหนดราคาค่าโฆษณา แปลว่าอะไร แปลว่าทุกจุดของเรตติ้งที่ขยับขึ้นหรือลงเนี่ยมันมีเม็ดเงินมหาศาลเป็นเดิมพันเลยนะ แล้วก็เป็นตัวตัดสินได้ว่ารายการไหนจะได้อยู่ต่อ หรือรายการไหนต้องโบกมือลาจอไป เพื่อที่จะไขปริศนานี้นะครับ เราต้องไปทำความรู้จักกับคนที่เป็นเหมือนกรรมการกลางของวงการนี้กันก่อน ซึ่งก็คือคนหรือบริษัทที่ทำหน้าที่วัดผลที่ทุกฝ่ายในอุตสาหกรรมเขายอมรับกัน กรรมการกลางที่ว่าก็คือ Nielsen หรือ Nielsen นั่นเองครับ เป็นบริษัทวิจัยระดับโลกเลยนะ ที่ทำหน้าที่นี้ในประเทศไทยและก็อีกหลายประเทศทั่วโลกเลย คือข้อมูลของ Nielsen เนี่ยมันเหมือนเป็นมาตรฐานกลาง ที่ทั้งช่องทีวี ทั้งเอเจนซี่โฆษณา ทั้งเจ้าของสินค้า ใช้ในการวางแผนแล้วก็ตัดสินใจร่วมกันครับ แล้วคำถามคือ Nielsen เขารู้ได้ไงว่าใครดูอะไรอยู่ เขาไม่ได้มานั่งโทรสุ่มถามนะครับ แต่เขาใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า People Meter ซึ่งหลักการทำงานของมันเนี่ยง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก อย่างแรกเลยนะ เขาจะเลือกกลุ่มตัวอย่างมาก่อน แค่ไม่กี่พันครัวเรือนเท่านั้นแหละ แต่กลุ่มนี้ถูกคัดมาอย่างดีเลยนะครับ ให้เป็นเหมือนภาพจำลองของคนไทยทั้งประเทศ จากนั้นเขาก็จะไปติดตั้งเจ้าเครื่อง People Meter นี่แหละ ที่ทีวีทุกเครื่องในบ้าน ซึ่งเครื่องนี้มันจะรู้ทันทีเลยว่าทีวีกำลังเปิดช่องอะไรอยู่ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ สมาชิกทุกคนในบ้านเนี่ยจะมีรีโมทส่วนตัว ที่ต้องกดล็อกอินเวลาเริ่มดู แล้วก็กดล็อกเอาท์ตอนเลิกดู เพื่อบอกให้ระบบรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ใครกำลังนั่งดูอยู่บ้าง แล้วข้อมูลทั้งหมดนี้แหละครับ จะถูกส่งไปประมวลผลทุกคืนเลย และนี่แหละครับคือจุดที่ดราม่าที่สุดเลยก็ว่าได้ เป็นการปะทะกันระหว่างความรู้สึกของคนทั่วๆไป กับหลักการทางสถิติที่มันดูซับซ้อน คำถามคลาสสิกเลยครับ ที่หลายคนสงสัย และตั้งคำถามกับระบบเรตติ้งมาตลอดเลย เฮ้ย เอาคนแค่ไม่กี่พันบ้านเนี่ยนะ มาตัดสินคนทั้งประเทศ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนได้ยังไง คือมันก็จริงนะ แค่บ้านตัวอย่างไม่กี่หลังเปลี่ยนช่องไปมาเนี่ย ตัวเลขมันก็แกว่งขึ้นลงแบบน่าตกใจได้แล้ว คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรามองกันคนละมุมครับ ฝั่งหนึ่งจะมองที่ปริมาณว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่า แต่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นหัวใจของหลักสถิติเลยนะ เขาจะมองที่คุณภาพของการเป็นตัวแทนครับ คือมันไม่สำคัญว่ามีกี่คน แต่สำคัญว่าคนกลุ่มนั้นน่ะถูกเลือกมาให้สะท้อนโครงสร้างประชากรได้ดีแค่ไหน ทั้งเพศ วัย การศึกษา รายได้ ที่อยู่อาศัย มันเหมือนกับการตรวจเลือดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ เราใช้เลือดแค่หยดเดียวเอง แต่สามารถบอกสุขภาพของร่างกายเราได้ทั้งหมดทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเลือดหยดนั้นน่ะ มันเป็นตัวแทนที่ดีของเลือดทั้งร่างกายเรานั่นเองครับ แน่นอนครับว่าระบบนี้มันก็ไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็มีจุดอ่อนที่เขายอมรับกันอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ human error หรือความผิดพลาดจากคนเองนี่แหละ เช่น ลืมกดรีโมทล็อกอิน ลืมล็อกเอาท์ข้อมูลมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ สอง คือระบบนี้มันยังวัดการดูทีวีนอกบ้านได้ไม่เต็มที่นัก เช่น เวลาเราไปดูในร้านอาหาร บนรถไฟฟ้า หรือดูผ่านมือถือ พวกนี้ยังไม่ได้นับรวมเข้าไป และสุดท้ายในยุคที่เรามีช่องทีวีเป็นร้อยๆช่องเลยนะ การดูมันกระจายตัวสูงมาก แค่คนในกลุ่มตัวอย่างเปลี่ยนใจไปดูช่องอื่นนิดหน่อยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรตติ้งของช่องเล็ก ๆ ได้แบบเยอะมากๆเลยครับ โอเค ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดที่ว่ามาทั้งหมดนะครับ แต่ตัวเลขพวกนี้มันก็ยังทรงพลังแล้วก็ถูกใช้เป็นมาตรฐานกันอยู่ทุกวัน งั้นเรามาลองไขรหัสกันดีกว่าครับว่าจะอ่านค่าพวกนี้ยังไงให้เข้าใจเหมือนกับคนในวงการเขาคุยกัน เวลาเราเห็นตัวเลขเรตติ้งเนี่ยนะครับ มันจะมี สองคำที่ต้องรู้จักให้ดีเลย คือเรตติ้งกับแชร์ มันต่างกันยังไง อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าประเทศไทยคือหมู่บ้านขนาดใหญ่ เรตติ้งคือการนับว่ามีกี่บ้านที่เปิดทีวีดูรายการของเรา จากบ้านทั้งหมดในหมู่บ้านเลยนะ ไม่ว่าบ้านอื่นจะเปิดทีวีอยู่หรือไม่ก็ตาม แต่ในขณะที่แชร์เนี่ยจะไม่สนใจบ้านที่ปิดทีวีอยู่ เขาจะสนใจเฉพาะบ้านที่กำลังเปิดทีวีอยู่ในตอนนั้น แล้วมันนับดูว่าในกลุ่มนั้นน่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่กำลังดูรายการของเราอยู่ เห็นไหมครับ ดังนั้นเรตติ้งจะบอกภาพรวมการเข้าถึง ส่วนแชร์จะบอกว่ารายการเราสู้กับคู่แข่งในเวลาเดียวกันได้ดีแค่ไหน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ เรามาดูตัวอย่างที่มันแบบสุดโต่งไปเลยแล้วกัน สมมุติว่ามีรายการหนึ่งออกอากาศตอนตีสองซึ่งเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่เขานอนกันหมดแล้ว รายการนี้เนี่ยเรตติ้งอาจจะออกมาแค่ ศูนย์จุดห้า โห น้อยมากเลยใช่ไหมครับ เพราะเมื่อเทียบกับคนทั้งประเทศแล้วเนี่ย มีคนดูอยู่แค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์เอง แต่พอเราไปดูอีกตัวเลขหนึ่งคือค่าแชร์ ตัวเลขมันอาจจะพุ่งไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ เนี่ยแหละครับ คือช่วงเวลาที่ต้องร้องอ๋อเลย มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าในบรรดาคนทั้งหมดที่ยังไม่นอน และกำลังเปิดทีวีดูอยู่ในตอนตีสองเนี่ย ครึ่งหนึ่งกำลังดูรายการนี้อยู่ โอ้โห นี่แหละครับที่บอกเราว่าถึงเรตติ้งจะต่ำนะ แต่รายการนี้คือเจ้าพ่อของช่วงเวลานั้นอย่างแท้จริงเลยนะ คือครองตลาดคนนอนดึกไปได้แบบเบ็ดเสร็จเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมทั้งหมดของระบบเรตติ้งกันแล้วนะ ตั้งแต่ที่มาวิธีการทำงาน ไปจนถึงข้อถกเถียงต่างๆ นานา และนี่คือบทสรุปครับ แม้ว่ามันจะมีจุดอ่อน มีเสียงวิจารณ์ แต่สุดท้ายแล้วระบบของนิวเซนก็ยังคงเป็นมาตรฐานกลางที่อุตสาหกรรมยอมรับร่วมกันทำไมล่ะ ก็เพราะมันเป็นวิธีที่เป็นระบบและตรวจสอบได้มากที่สุดแล้วสำหรับการใช้เป็นสกุลเงินเพื่อซื้อขายโฆษณามูลค่านับหมื่นล้านบาท เพื่อให้อุตสาหกรรมนี้มันยังเดินหน้าต่อไปได้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่พฤติกรรมการดูของเรามันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เราดูกันนอกบ้าน เราดูผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วการวัดผลแบบเดิมๆ ที่ยังอิงกับโทรทัศน์ในบ้านเป็นหลักเนี่ย มันจะยังสะท้อนความนิยมที่แท้จริงได้อีกนานแค่ไหนกัน แล้วถ้าไม่ใช่วิธีนี้อะไรล่ะ ที่จะเป็นมาตรฐานใหม่ที่จะมาวัดความสำเร็จในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่เลยนะครับ ที่ทุกคนในวงการกำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่